สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้ผมก็จะพามาเยี่ยมสวน อของท่านวราวุธ นามสกุลอะไรนะครับ
จินดากุล
ท่านวราวุธจินดากุลนะครับต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไปเราไปดูกันว่าท่านวราวุธจินดากุลกำลังทำอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ล้าง ไอเอา เด็ดลูกไอ้ที่มัน ไม่สมบูรณ์ออก
อ๋อครับ
เพราะว่ามันดกมาก
ดกมากเนาะต้นต้นต้นนี้กี่ปี
เดี๋ยวมันจะ ต้นนี้ อันนี้เพิ่งให้ลูกปีที่สอง
ให้ลูกปีที่สองอ๋อ
ครับ
ให้ลูกปีที่สองปีแรก
ปีแรก
ให้เยอะไหมท่าน
ให้แค่สองถึงสาม
ให้แค่สองถึงสามจัน
ใช่
มาปีนี้
ให้สิบ สิบสองถึงสิบสาม
สิบสองถึงโอ้โหสุดยอดละท่านเนาะ
สิบสองถึงสิบสามนี่ปีที่สอง
ครับ
ครับ
สิบสองสิบสามจันอันนี้ท่านคิดว่าประมาณไม่น้อยกว่ากิโลครับ
อันนี้ก็ประมาณสิบกิโลสิบสิบกิโลได้น่าจะได้นะ
โอ้โห ในสวนมีกี่ต้น
มีสองต้นเอามาลองปลูกดูก่อน
สองต้นเอ๊ะผมเห็นทางนู้นใช่ไหม
เออท่านู้นกำลังปลูกอีกสิบกว่าต้น
อ๋อสิบกว่าต้น
เออสิบกว่าต้นยี่สิบต้นปลูกยี่สิบต้นกำลังกำลังเตรียมหลุมกำลังเตรียมหลุมแล้วก็
อืม ครับ
อืมกำลังไงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงต้นมันไว้ก่อน
อืม
ครับ
อันนี้ผู้ชมอยากรู้ว่าพันธุ์อะไรครับทำไมดกแท้
อันนี้บาฮี
ใบฮีเหลือง
ครับบาฮีเหลือง
อืม เพิ่งสองต้นนี้เพิ่งเพิ่งให้ผลผลิตใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งให้ปีที่สอง
ต้นต้นโน้นต้นโน้นให้ให้กี่ให้กี่กี่จานปีที่แล้ว
ให้สอง
ให้สองต้นนี้
ให้อันนี้ให้สามปีที่แล้ว
โอ้โห <laughs> พอมาปีนี้แบบโอ้โหสุด
สิบสองสิบสามเท่าเหมือนกันเลยทั้งสองต้น
อ๋อ สุดยอดนะท่านเนาะ ดกมากเลยอันนี้คือลูกที่มัน
อันนี้ที่มันร่วงมันไอ้
มันร่วงอ๋อมันแน่นเนาะแล้วมันก็ร่วง
มันแน่น มันแน่น ร่วง
อืม ป๊าด
นี่เปิดดูก็ได้
ครับ
นี่ลูกมันใหญ่ดี อันนี้ผมเด็ดลูกออกนะ มันก็มันก็จะโตกว่าต้นที่ไม่เด็ดลูก
อืมครับ อันนี้ท่านได้ผสมเกสรไหมครับ
ผสมเกสรด้วย
อ๋อเอาเอาเกสรอะไรผสม
เกสรที่ผมปลูกต้นตัวผู้เอ้ยต้นไหนจากเมล็ดนะ มันเป็นตัวผู้
อ๋อ ต้นจากเมล็ดตัวผู้
อ่า
สวยงามมากครับท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์
มันมันกำลังเริ่มสุกแล้วเนาะ
ใช่
คาดว่าปลายเดือนนี้
น่า
กลางเดือนนี้เนาะ
ใช่ใช่ มิถุนากรกฎา
ครับ
น่าจะโอเคอยู่
มาเต็มเลยท่าน
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตเดินถ่ายเอ้ยต้นนั้นแต่มันก็ร่วงเยอะเนาะท่านเนาะ
ร่วงเพราะว่ามันแน่นไง
อ๋อ มันแน่น
มันแน่นมัน แน่น
โอ้โห สะออนเด้เนาะครับท่าน
มันแน่นเกินไป
มานี้มาปีนี้จัดเต็มเลยปีที่แล้วผมมาดูก็มีแค่จันสองจันสามจันอืม
มันก็เริ่มเหลืองแล้วแหละ
ครับ ท่านใส่ปุ๋ยอะไร
ก็ ปุ๋ย ขี้วัวขี้ไก่
อ๋อ
ขี้หมู
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเคมี
ครับ
เอ่อพวกสิบห้าสิบห้าเนี่ยเดือนละครั้ง
ห้าอ๋อ แต่พันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ที่ดกจริงๆนะท่านเนาะ ดกมากเลย จัดเต็มเลยปีนี้ ปีที่สอง ปีที่สองที่ให้ผลผลิตนะครับ ปีที่แล้วจะมาแค่สองจันสามจันนะครับ ปีนี้มาเต็มเลยครับสิบสิบเท่าไหร่ท่าน
สิบสาม
สิบสามจันเลยนะครับ อืมต้นนี้อ่ะท่านเป็นไงบ้างท่านท่านดูต้นนี้หน่อยครับ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะประมาณสิบกว่าโลได้นะครับ
ได้
ได้เนาะ มีแค่สองต้นท่านก็รับอื้อแล้วเนี่ย <laughs> รับอื้อเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ไม่มีสมบูรณ์ก็ออก
แล้วช่วงที่ราคายังยังยังคงเดิมเนาะท่านเนาะ สี่ร้อยกว่า
ประมาณนั้นแหละครับ
รับอื้อเลย ของผมไม่รู้เมื่อไหร่สามสี่ต้น แต่ของผมก็บาฮีเหมือนกันบาฮีเหลืองเนื้อเยื่อ
อืม
ก็เริ่มเริ่ม
ที่มาต้นละเท่าไหร่
ถ้าบาฮีแดงผมซื้อมาห้าพัน
อืม
ผมซื้อทุ่งทองอินทผลัมทุ่งกุลาบาฮีแดงแต่ว่าบาฮีเหลืองผมซื้อต้นละสามพัน
อืมอืม ต้นใหญ่ขนาดไหน
เล็กๆเนื้อเยื่อเล็กมาก
ไม่ห้าพันอ่ะ
อ๋อห้าพันมันมันก็ใหญ่อยู่นะครับ
ขนาดไหน
มันมันก็ใหญ่
ใส่กระถางใหญ่ไหม
กระถางก็ก็ใหญ่อยู่นะก็ก็คือใหญ่อะ
อืม
ห้าพันบาฮีแดง ปีที่แล้วให้ ให้พอได้ชิมนะท่านเนาะ
ใช่พอได้ชิมไปที่ไหน
อ่ามาปีนี้เอารวยไปเลย
โอ้
<laughs>
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแค่ดูปลูกเล่นไป ไว้ดูมีความสุขไป
ครับ สองต้นนะครับแต่มาเต็มเลยบาฮี
ผมมีโคเนซี่ซื้อมาโคเนซี่ไป
เท่าไหร่ครับ
สองพันห้า
อ๋อ
โคเนซี่
ผมไปผมไปถาไปไปสัมภาษณ์ที่ทุ่งทองผาลำเขาบอกโคไนซี่มันจะติดไม่ค่อยนั่นนะท่าน
อืม
ติดยาก
ยากใช่ไหม
อ่าผมบ้านระเวียงผมก็ไปถ่ายทำไอ้ของอ่า
อืม
บ้านระเวียงก็เยอะครับ บ้านระเวียงเริ่มสุกแล้วแต่เขาผมบอกว่าผมจะไปเขาบอกว่าให้มันสุกเยอะกว่านี้ก่อนค่อยมาอย่างเงี้ยครับมันมันกำลังเริ่มสุกอย่างประมาณนี้แหละครับแต่มีลูกค้าเขาไปขอซื้อครับ
อืม ครับ โอ้
ก็จะประมาณนี้เหมือนกันแหละ แต่มันก็ร่วงร่วงเนาะร่วงเยอะอยู่ครับ
ร่วงธรรมดามัน มันเยอะ
มันแน่นเนาะ
มันแน่นอันนี้ผมผมเด็ดออกนี่ตรงนี้
ป่ามันแน่น
ตรงนี้เด็ดออกเพราะว่ามันแน่นเกิน
อ๋อ ครับ
พอดีแม่บ้านก็บอกตรงนี้ไม่ต้องไปเด็ดเสียดายมันเอาเอาไว้ก็เอาไว้
อืม ครับ
ถ้าไว้มันก็ลูกเล็กไง
ครับผม
ถ้าถ้ามีเด็ดบ้างก็เออลูกมันก็จะโต
ใช่เนาะมันก็จะโต
ใช่ เพราะมันแน่นมากขึ้นไป
ครับผม อืม โอเคยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ